สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมีสเปรย์เซรั่มมาแนะนำค่ะตัวนี้นะคะนี่ Inkiss Magic Hair นะคะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นตัวโปรดของจ้านะตอนนี้เลยเพราะว่าเขาแบบเพอร์เฟกับมากมากทำไมต้องเป็นสเปรย์เซรั่มพี่จ๊ะคืออันนี้มันเป็นสเปรย์ติดผมขาวติดผมบางคนที่แบบหัวล้านอย่างของจ้าเนีย่ยจ๊ะจะมีปัญหาือตรงนี้อันนี้คือตอนจ้าฉีดไปแล้วนะนิดหนึ่งนะคะ คือจะ,จะมีเวลาจะรวบผมอ่ะเออเนี่ยอย่างเงี้ยนะเห็นปะห,วหวัวล้านเวลารวบผมอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นปะมีปัญหาจ้ะแล้วคนที่แบบว่าผมงอผมอะไรอย่างงี้ตัวนี้ช่วยได้เลยแล้วตัวนี้ก็มีเซรั่มที่จะก็คือว่าเขามีเซรั่มยู่ในสเปรย์ด้วยคือวันนี้เราเป็นผมบางชีดติดผมบางใช่ไหมคะแต่วันนี้คืนดีคุณขาผมขึ้นมาด้วยค่ะเพราะว่าเซารั่มทาให้ผมเราขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราชีดกันเร็วๆนะคะ คือดีอ่ะคุณไม่ไม่ไมคุณแต่มันจะแห้งยากค่ะสเปรย์ปกติหนึ่งนะคะเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นธรรมชาติเป็นออร์แกนิกค,ค่ะแล้วก็มีเซรั่มด้วยนะคะคืออันนี้ข้อดีที่จะชอบมากๆคือหนึ่งเลยไม่ระคายเคืองหนักศรีรษะสองไม่แห้งค่ะสามไม่ลอกและที่สำคัญคือกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมากอันนี้คุณค่ะไปลองหาซื้อกันนะคะไปตำลยจ้ะแม่ In Kiss Magic Hair นะคะโ,โหรลด,ดับรลด,ดับอันนี้สีน้ำตาลนะคุณนี่เอามือเกลี่ยเกลี่ยได้เลยจ้าคือเลิศโอ้โหประมาณสักถ้าไม่ใช้ได้ก็ประมาณ5-10นาทีแต่ถ้าใช้ได้ก็ประมาณนาทีว่าๆถ้แห้งแล้วไปเฉันไปได้ผมก่อนนะคะบ๊ายบาย